มาแล้วค่ะมาแล้ว เกษตร
เกษตรพอเพียง
พอเพียง อังกฤษแปลงผัก
พอน่าจะพอจะได้กินอยู่นะปีนี้ ดูแล้ว
อันนี้ผักอะไรคะคุณชาย
เขาเรียกผักไออะไรนะแค่คอย มันเป็นผักกาดอย่างหนึ่งผักกาดอ่อนน่ะ
กินกับพวกลาบพวก
คอสคอส
คล้ายๆเออตระกูลพวกสลัดคอสอะไรพวกนี้
คอส คอสใช่
ปีนี้ปลูกเคลไหม
ปลูกให้คนอื่นเขากินไง
<laughs>
<laughs> ปลูกปลูกเสร็จแล้วไม่แกะไม่กินไม่ค่อยอร่อยก็เลยเอาไปให้คนอื่นเขากินหมด แต่ก็มีคน request มานะ เพราะมันมีประโยชน์
โอ้ยผักเคลมีประโยชน์คนไทยเขากำลังนิยม
เออ ใช่
ถอนต้นนี้หน่อยเนี่ยรู้สึกว่าต้นเนี้ยมันไม่พึงปกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ไม่มันเป็นมันฝรั่ง
อ้าวเหรอ
นี่คือมันฝรั่งผมนะ แต่ว่าผมไม่ได้ย้ายไปทางนู้น
เหรอ อ๋อ
ผมว่าผมไม่
แล้วพี่มาถอนหญ้าพี่ก็เลย
เออ เนี่ย มันมีแอบแซมขึ้นมาอยู่สองสามหัว
อืม
เดี๋ยวดูมันก่อนว่า นี่ก็ใช่เนี่ย
อืม
อย่ามาถอนนะ มันไม่ใช่นั่นนะ ปลูกผักแซมมันฝรั่ง
ก็นี่ เพิ่งเริ่มประเทศอังกฤษก็เริ่มเพิ่งเริ่มปลูกผักนะคะ
อืม
เพราะว่ามันเราชอบปลูกผักแต่มันไม่ได้เหมือนประเทศไทยมันอากาศมันไม่ได้เหมือนประเทศเรา
รถสปอร์ตใครมาจอด
อืม ก็ที่เพาะไว้ก็มีหลายแบบอยู่นะผักสลัดที่เพาะไว้นี่มันมีอะไรมั่งหนุ่ย
นี่ไงซองมันอยู่ข้างๆนี่เห็นป่ะ
อ่ะ
นี่ อันนี้คือ lettuce gems ไม่ใช่ คอย
อ่า
gem นี่คือผักอ่อนนะ
แล้วอันเนี้ยที่เขาขายในเทสโก้เนี่ย
อันนี้คือ lettuce ธรรมดา mix lettuce
เล lettuce
อ่า
อันเนี้ยมันผัก
อันนี้คือ spicy salad
เอออันนี้อร่อยมากเลยแมงก็ชอบ
spicy salad
กลิ่นมันจะหอมมันมีหลายอย่างผสมกันนะก็เพาะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะแบ่งนะคะ อีกสัก
จะไท
อาทิตย์หนึ่ง
จะได้ทันแบ่งหรือเปล่าเนี่ยมันจะเพี้ยกินหมด เนี่ย
อืม
แล้วกลางคืนมันมีตัวอะไรมาซุยนี่ไม่รู้เนี่ย
แมงมันกินเยอะอืม
สงสัยจะเป็นไว้
อืม
ไอ้เพาะกินเม็ดผักชี
อืมให้ดูสะระแหน่นะคะสะระแหน่นี่ทำยาฆ่าแมลงได้นะเมื่อวานนี้ป้าอ้อมก็เก็บไป
สะระแหน่ฝรั่ง
เอาไปเอาสะระแหน่เอาสะระแหน่ไปเจียวใส่ก็น้ำมันหมูอะ
เหรอ
แล้วก็ซาวออกกรองออกแล้วก็เอามาผสมน้ำกับ
อ๋อ
น้ำยาล้างจานแล้วก็เอามาพ่นใส่ฆ่าแมลงอ่ะหน่อย
อ๋อเหรอ
เนี่ยเมื่อวานนี้ป้าเก็บไปหน่อยหนึ่งเอาไปเดี๋ยวจะเอาขวดใส่สเปรย์เหมือนใส่ป๊อกกี้มาฉีด
เออ
แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอม วันนี้ก็จะเริ่มทำแปลงเตรียมมาไว้นะคะ ไว้ปลูกสลัดปลูกอะไรนะคะ เพราะยังไม่ได้ลงนะคะ ชาร์จก็ของปีที่แล้วนี่ก็ยังเก็บผักกินได้ก็กินไปก่อน ก็กินได้ก็เลยไม่ได้ถอนออกของปีที่แล้วนะคะ
อันนี้มันขึ้นมาแล้วเนี่ย เริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เพาะผักสลัดเอาไว้
เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย จะได้กินแล้ว
นี่นะคะ แปลงผักที่กำลังเริ่มนะคะ เราไม่มีโรงเรือนเขาคนไทยในประเทศอังกฤษบางคนเขามีโรงเรือนมันก็จะปลูกผักไทยได้
อืม
แต่นี้เราไม่มีโรงเรือนเราก็ไม่ได้ปลูกผักไทยส่วนมากจะเป็นผักของอังกฤษ
นี่จะมาลองดูเนี่ยเพิ่งเอามาเนี่ย
ปลูกมะเขือเทศ อะ เอาอะไรมาลอง โอ้ล่อโหระพาเลยนะ
จะลอง จะลองดูซิว่ามันจะขึ้นไหม
เอาสิ ลองดูสิ
เออ
ถ้าขึ้นก็ลัคกี้มากเลยนะ ตอนนี้กำลัง
เอาไปลงตรงไหนดี
มีตรงไหนเนี่ยอีตรงเนี่ย เนี่ยเอา
เพราะว่ากลัวว่ามันจะ
เดี๋ยวจะลงเคลียร์โหระพาแล้วก็กันลมหน่อยนึง
รอดหรือเปล่าไม่รู้มันจะได้กิน
มีงั้นก็เอาไอ้นี่กันลมป่ะวะเนี่ยไอ้นี่ครอบป่ะวะ
ไม่ผมว่าผมจะ เพาะใส่กระบะไว้ก่อนดีไหม
แล้วก็เอาอะไรครอบไว้ก่อน
แล้วให้มันอุ่นๆไง ไม่งั้นมันจะ ปลูกอย่างนี้มันไม่ร้อนอ่ะมันไม่ค่อยขึ้นถ้าปลูกใน greenhouse มัน แต่โหระพาฝรั่งมันจะน่าจะได้อยู่หรอกนะ อากาศแบบนี้
โอ้หนุ่ยเขาทำโรงเรือนเตรียมปลูก ถั่วลันเตาไว้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้น้องปีนี้น้องหนุ่ยจัดเต็มนะคะ
เต็มได้กินแน่
จัดเต็ม
แต่เสียดายว่าหนูเล่นจะไปซะก่อน
เพราะผักมันโต จะชวนเพื่อนมาเก็บตรงไหนก็เก็บไปไม่ได้ซีเรียสหน่อย
อืม
เอามันปลูกเอามันไม่ห่วง
ปลูกออกมานี่เล่นสลังฮะ
จะเก็บฝั่งป้าจะเก็บฝั่งไหนก็เก็บไป
เล่นสลังหักเลย
ป้าไม่ว่าอะไรป้าปงแล้วป้าตัดโลกแล้ว แต่แค่นี้นะคะก็ให้ชมบรรยากาศปลูกผักที่ประเทศอังกฤษ นะคะ กับป้าอ้อม ถ้าเข้ามาชมก็ ฝากซับ
สับตะไคร้
ตะไคร้
<laughs> สับตะไคร้
ใส่ปลาแดกแจก อะไรอะไรว่าแล้วไป นะคะ